น้ำเงินต่อน้ำเงินต่อ
เก๋ากับสดครับ ตัก เพชรเมืองงาวสายเหนือครับ สายเหนือเจอสายเหนือครับวันนี้ ตัก วังเจ้าเล็ก โอ้โหดูโคตรแอดสายภาคเหนือตอนบนครับ เพชรเมืองงาว จากจังหวัดลำปางครับขวาเตะขวาต่อย ตา เก๋าอยู่ที่มุมแดงครับ สัดเจนน้ำเงิน ขวาลดขวาเตะ ตัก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 หวังเจ้าเล็กขวาเตะเพชรเมืองงาว จับ โอ้โห แม่เปิดเกมก็หากับเพชรเมืองงาว โยกขยับ ขวาลงตากขวาเตะเพชรเมืองงาวตากขวาต่อยหวังเจ้าเล็ก เหมือนเดิม เสียประชนแสงกระจายบอก โปรโมเตอร์วันที่30 ธันวาบอกจัดไป นับเอาไปมันเดินขวาเตะเสียเพชรเมืองงาวขวาเตะวังเจ้าเล็กเพชรเมืองงาว มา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  เพชร โยก จับขจับ โอ้โหขวาเตะเพชรเมืองงาววังเจ้าเล็ก เพชรเมืองงาวขวาเตะวังเจ้าเล็ก เม็ดต่อเม็ดซ้ายเตะเพชรเมืองงาว จับ ขจับหมดยกโอ้โห ยกสองครับ ลำปางกับตาก
เอาไหม แล้วแต่นะ
เสียบแทงตี รวบจับเพชรเมืองเงา วังเจ้าเล็กแม่ตีก็ไม่ทันแยกออกมาก่อนครับ ปากขวาเตะเพชรเมืองเงาเพชรเมืองเงาวังเจ้าเล็กวังเจ้าขวาเพชรเมืองเงาวังเจ้าเล็กเพชรเมืองเงา รวบจับตีต่างคนต่างตี เชิบเชิบ แยกฟัง ตามมาต่อเขาแบบนี้ เก๋ากับเจอขวาเตะขวาเตะไอ้ยา เออปักปัก ปักปัก ปักปักไอ้ยา รวบตีเพชรบางเงาเพชรบางเงา วังเจ้าเล็กเพชรบางเงา เด็ดเด็ดเอาหักลบทั้งคู่ ตามมาต่อ เติมต่อแม่ขวาเตะเพชรบางเงาขวาวังเจ้าเล็ก จับ ขวาเตะเพชรบางเงาซ้ายไปครับขวาเตะเพชรบางเงาวังเจ้าเล็ก ตัดเพชรบางเงาวังเจ้าเพชรบางเงาเสียเพชรบางเงาสับวังเจ้าเล็กตัดต่างคนต่างสับเพชรบางเงาสับเพชรบางเงาสับวังเจ้าเล็กตีเพชรบางเงาไอ้ยา มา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 ตาขวาเพชรบางเงาเพชรบางเงา จับรถ จับตาต่อตาขวาเตะ ตาเพชรบางเงาซ้ายวังเจ้าเล็กเปิดโจ๊กก่อนจ้า ยกสามครับ ขวาเตะเพชรบางเงา ปากขวาเตะเพชรบางเงา ขวาเตะเพชรบางเงาเพชรบางเงาซ้ายวังเจ้าเล็ก ซ้ายเล็กขวาเตะเพชรบางเงาเสียบเพชรบางเงาเทง เสียบแทงสับวังเจ้าเล็กสับวังเจ้าเล็กสับวังเจ้าเล็กขวาตีเพชรบางเงาวังเจ้าเล็กตีเพชรบางเงาหักเท ฮะ ตามมาต่อครับ จับ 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 ขยับขวาครับปับปับ ปับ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  เปิดปับ จับแทง ปับเอาปับวังเจ้าเล็กเพชรบางเงา เพชรบางเงา วังเจ้าเล็ก รวบเป็นหักเท ไอ้ยา อาชีพ500แดง ตามมาต่อ ตับขวาเตะเพชรบางเงาวังเจ้าเล็ก ขวาเพชรบางเงา ตีวังเจ้าเล็ก โอ้โห ขวาเจาะจับขวาคืนขวาเจาะเอาสับวังเจ้าเล็กเพชรบางเงาเพชรบางเงาวังเจ้าเล็กตีเพชรบางเงา แลกกันครับ มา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 ตาขวาเตะซ้ายคืน ขวาเตะ จับตับวังเจ้าเล็ก ขวาเพชรบางเงาจับเพชรบางเงาเตะเพชรบางเงาเฮ้ยเฮ้ย เอาเข้าไป หมดไม่หมดใครยกใครย่อใครยกใครหมดใครหมดไอ้ยา เรามาประกัน จากเสียเพลง ยกเท ปักปัก จับเข้าหาครับเพชรบางเงา ซ้ายยกต่ำขวาเตะ ขวาเจาะ ปักปักตอนนี้ขวาเพชรบางเงา มาปากขวาเตะเพชรบางเงาหักเฮ้ มาใครยุบใครยกใครยกใครหมดใครยุบใครยกใครยกใครหมด เฮ้ ปากขวาเตะเพชรบางเงาเพชรบางเงา ตามไปเพชรบางเงา เฮ้ตีเพชรบางเงาวังเจ้าเล็กเพชรบางเงา วังเจ้าเล็กเพชรบางเงาตีเป่งเต็มรวบตีเด็บเพชร แยก แยกก่อนครับ จับใครจับ ขวาเล็กจับวังเจ้าเล็กขวาเตะตีเพชรบางเงา วังเจ้าเล็ก โอ้โห สุดสุดขวาเตะ เพชรบางเงาขวาเพชรบางเงาเพชรบางเงาขวาวังเจ้าเล็กเพชรบางเงา วังเจ้าเล็กเพชรบางเงา เฮ้ ตาต่อตาต่อพวกเรา ซ้ายหลบขวาเตะปัก ปักปักปักไอ้ยา เฮ้เผลอปักเอาเข้ากระตับเฮ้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  โอ้โหท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับ มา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  ไอ้จับ ปากเพชรบางเงา เอาตีเพชรบางเงาวางเจ้าเล็กเพชรบางเงา ตาต่อ สุดเจ็บ อาเชียมือพันปากเพชรบางเงาเพชรบางเงา เฮ้ เฮ้ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้โห ปักป้าขวายาวปักปัก จับ ปักปักปัก ปัก ปัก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  เพิบเพิบ เพิบ โอ้โห มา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 ตามมาต่อ จับ ปักปัก เพิบ อะไรจะขนาดไหนได้ครับมันคงเจริญ เพิบ จับ ปักปัก ปักปัก โอ้โหใครปักโอ้โหปักปัก โอ้โห สุดยอดครับปัก โอ้โหสุดยอดป้า ปักปักเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ปัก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  จากวัดโพเจริญวัดโพเจริญ สุดยอดครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง โอ้โหพ่อแดนของภาคเหนือครับ เพชร เซเร่งตาโทนรัว โอ้โห ตอนยกสุดท้ายท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สุดยอดจริงๆครับโอ้โห มีโอกาสได้เจอกันใหม่แน่นอนครับ โอ้โหสุดๆ ถึงโอตเตอรี่รับค่าตัวด้วย โอ้โหสุดยอดครับ แดงครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ มาแข้งขวาครับ เอารับพิเศษจากเสียเพน 1,000